สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงผักกาดใส่ปลาทูนะคะ เป็นอาหารเหนือนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาทูนะคะ แกะเรียบร้อยละ นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งดอกเนี่ย ผักกวางตุ้งดอกในทางเหนือเขาจะเรียกว่าผักกาดนะคะ เนี่ยออกมีดอกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผักชีลาว อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ผักชีลาวยังไม่ได้เด็ดนะ จะมีพริกเนี่ยเตรียมจะตำละ กะปิ ปลาร้า ผงปรุงรสนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาโขลกน้ำพริกกันนะคะเนี่ยพี่หอมใส่พริกไปนะคะ พี่หอมจะตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็จะใส่หอมกระเทียม ลงไปโขลก ก็จะตำประมาณนี้นะคะ จะใส่กะปินะคะ ถ้าเป็นสมัยโบราณสมัยก่อนที่อยู่บ้านนะคะ เขาจะใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่า ไม่ใช่ถั่วเน่าแผ่นนะ มันจะเป็นถั่วเน่าที่เขาห่อใบตองนึ่งน่ะ เขาเรียกถั่วเน่าแอบนะคะ แต่อยู่ที่นี่ไม่มีนะคะ ช่วงนี้พี่หอมไม่ได้ทำไว้เลย ไม่ได้ทำกิน ถั่วเน่าแอบอะ ที่เขาใส่ใบตองไปนึ่งนะ ถึงแม้จะอยู่ทางเหนือก็หากินยากนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำละ คนที่เขาแก่ๆ ที่เขาทำเป็นทำขายนะคะ เนาะ ก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะ ทุกวันนี้เด็กๆก็ส่วนมากจะกินแต่ อาหารภาคกลาง ปลาร้านะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่หอมตั้งน้ำไว้นะคะ เขาเดือดแล้วนะ ตั้งน้ำเตรียมไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะเอาน้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่กะปิใส่ปลาร้า ใส่ลงไปในหม้อเลย คนๆนะคะ เนี่ย ถ้าเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ก็จะไวมากเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำล้างครกนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ ผักลงไปเลย ผักกวางตุ้งนะคะ กดให้จมน้ำนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง เราจะให้ผักกาดเขาสุกก่อนนะคะ เพราะว่าผักกาดเขาเป็นเนี่ยก้านเนี้ย เขาจะอ่อนนะคะ แต่ว่า เขาใหญ่นะคะ เขาก็จะสุกช้าหน่อยนึง จากนั้นเราจะมาใส่ผักชีเลยนะคะ ผักชีลาว หอมๆนะคะ จะหอมมากเลย อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นนะ ทุกคนจะได้กลิ่นด้วย จากนั้นจะมาใส่ปลาทูนะคะ ปลาทูที่เราแกะไว้เรียบร้อยเนี่ย ปลาทูเนี่ยใครจะทอดก็ได้นะคะ ไม่ทอดก็ได้ เพราะว่าเราใส่ไปในนี้อย่างยังไงเขาก็สุกค่ะ ถ้าทอดก็จะได้น้ำมันนะ จากการทอด ถ้าไม่ทอดก็ อ่า ก็หอมค่ะ ก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทอดก็จะไม่มีน้ำมันนะคะ แกงนี้จะไม่มี ถ้าเราไม่ทอดปลาทูนะ มันจะไม่มีน้ำมัน อันนี้ของพี่หอมไม่ได้ทอดนะ ใส่ปลาทูลงไป ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ปลาลงไปเนี่ยเราก็จะไม่คนเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทูหรือว่าปลาอะไรนะจะกดๆให้เขาจมน้ำไป รอให้ผักสุกปลาสุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง เราตั้งไว้เราเคี่ยวไว้นานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วล่ะ นี่จะเป็นพริกขี้หนูแดงนะคะพริกจินดาเอาไปเผาไฟนะคะ แล้วเราก็มาโรยหน้า มาค่ะเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแกงผักกาดจ้อนใส่ปลาทูค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ